ครับสวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมานำจะมาสอนเรื่องฟังก์ชัน Exponential นะครับ ในกลุ่มของผมก็มีผมนายธนรัตน์เจนจรัสแล้วก็สองนาย Ratchanan Srirattanamet ก็เป็นคนถ่ายกล้องอยู่ครับ ครับงั้นเราก็มาเริ่มเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา
ครับ
ครับก็ นะครับก็เริ่มจากบทนิยามของฟังก์ชันก่อนนะครับผม ฟังก์ชัน Exponential นะครับก็เป็น ฟังก์ชันที่มี x y โดยที่ x y จะต้องอยู่ในจำนวนเต็มคูณกับจำนวนเต็มบวก นะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขว่า y ก็จะต้องเท่ากับ a กำลัง x โดยที่ a จะต้องมากกว่าศูนย์ และ a ต้องไม่เท่ากับหนึ่งเสมอครับ นะครับผม นะครับจากที่ดูนะครับเราก็จะสามารถแบ่งฟังก์ชันนี้ออกได้เป็นสองกรณีนะครับ ก็คือ กรณีที่ a มากกว่าศูนย์แต่ว่า a น้อยกว่าหนึ่งครับเราก็จะ แล้วก็เป็นกรณีที่ a มากกว่าหนึ่ง แบบนี้นะครับเราก็จะสามารถเขียน เขียนเป็นกราฟได้ว่า เราจะเขียนเป็นกราฟได้แบบนี้ครับผม ถ้าเป็นกรณีนี้เราจะเขียนกราฟได้ slope ลงมาอย่างนี้ ครับแต่ถ้าเป็นกรณีที่ a มากกว่าหนึ่ง เราก็จะเขียนกราฟขึ้นมาอย่างนี้ โดยที่เราจะต้องผ่านจุดศูนย์หนึ่งเสมอนะครับ ผ่านจุดศูนย์หนึ่ง ฟังก์ชันแบบนี้จะเรียกว่า เป็นฟังก์ชันลดนะครับ ส่วนแบบนี้จะเป็น ฟังก์ชันเพิ่มนะครับ เชื่อมนะครับ ก็ถ้าเราดูข้อสังเกตจากกราฟนะครับผม ก็จะดูจะได้ว่า y เท่ากับ a กำลัง x เนี่ยนะครับ a มันจะต้องมากกว่าศูนย์แล้วก็ a ก็จะต้องไม่เท่ากับหนึ่งครับ ข้อสังเกตที่สองนะครับผม จากที่เราดูจากกราฟนะครับผมรูปนี้ รูปแบบนี้มันก็จะเป็น ฟังก์ชันลด ส่วน รูปแบบนี้นะครับก็จะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม เพิ่ม สามนะครับ ฟังก์ชันนี้ก็จะเป็น ฟังก์ชันแบบหนึ่งต่อหนึ่ง จาก r ไป ทั่วถึง r บวกนะครับ ทั่วถึงยังไงวะ
On to
นี่นะครับ นะครับต่อไปนะครับ ถ้าฟังก์ชัน Exponential นะครับเป็นฟังก์ชันแบบหนึ่งต่อหนึ่งก็ จะได้ว่า a กำลัง x ก็จะเท่ากับ a กำลัง y ก็ต่อเมื่อ x เท่ากับ y นะครับ และข้อห้า y ก็จะเท่ากับหนึ่งกำลัง x y กับหนึ่งกำลัง x จะเป็น ฟังก์ชันคงตัวนะครับ ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า หนึ่งกำลัง x ก็จะเท่ากับหนึ่ง แบบนี้ก็จะไม่เรียกว่า เป็นฟังก์ชัน expo เอานะครับ เราก็จะดูนะครับว่าจะสังเกต ได้ไงว่าฟังก์ชัน expo นี้จะเป็น แบบฟังก์ชันลดหรือว่าฟังก์ชันเพิ่มนะครับ ก็สมมุติว่ามีโจทย์ก็เป็นตัวอย่าง สมมติว่ามีโจทย์ว่า y เท่ากับห้ากำลัง x นะครับ เราก็สังเกตได้จากบทนิยามเลยเราก็ให้ดู a a ก็คือห้า แล้วก็ห้านั้นมากกว่าหนึ่ง ซึ่งถ้าห้ามากกว่าหนึ่งก็หมายความว่าฟังก์ชันนี้ก็เป็นฟังก์ชันเพิ่ม อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นฟังก์ชันลดนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ หนึ่งส่วนสองจะสังเกตได้ว่า a จะน้อยกว่าหนึ่งเพราะว่า a ได้ได้แค่ ศูนย์จุดห้า เอง ก็หนึ่งส่วนสองครับ จะน้อยกว่าหนึ่ง ดูได้ก็คือเป็นฟังก์ชันลด เอานะครับผม อย่างนี้ครับ ก็ต่อจากเมื่อกี้ exponential นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชัน Logarithm ซึ่งเป็นส่วนกลับของ exponential นะครับงั้นเราก็มาดูกันเลย ก็นี่ครับกราฟของฟังก์ชัน Logarithm นะครับ ก็จะต่างจาก exponential เมื่อกี้ เนี่ยครับกราฟของ exponential มันจะอยู่อย่างนี้เมื่อกี้ใช่ไหมครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเป็น Logarithm มันก็จะกลับมามันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ แล้วก็ก็คือเงื่อนไขก็เหมือนเดิมก็คือศูนย์น้อยกว่า a น้อยกว่าหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็ เดิมทีกราฟมันจะอยู่ อยู่แบบนี้นะครับผมแล้วก็จะต้องเปลี่ยนเป็นแบบนี้ นะครับ เงื่อนไขก็เหมือนเดิมคือ a มากกว่าหนึ่ง แล้วก็การหาค่า log นะครับ ก็จะหาได้อย่างนี้ เนี่ยสมมุติว่า y เท่ากับ log x ฐาน a นะครับ ถ้าสงสัยว่ามันคืออะไร ก็คือถ้าเกิดว่าเราเขียนในอยู่ในรูปยกกำลังแบบ exponential ธรรมดาก็จะได้แบบนี้ครับ a มันเป็นมันก็คือเป็น ตัวเลขตรงนี้ส่วน y ก็จะมาเปลี่ยนเป็นยกกำลังแทน ส่วน x ก็จะมาอยู่ตรงนี้แทน ก็คือสมมุตินะครับ ถ้าเกิดว่าเราให้หาค่า log เขียนอย่างนี้มาคือให้หาค่าว่า a กำลังอะไรถึงจะได้เท่ากับ x ตัวนี้ ก็นี่แหละครับ ส่วนกฎของ Logarithm นะครับ เราก็จะอธิบายพวกกฎหลักๆนะครับ ก็จะมีกฎประมาณ กฎก็อย่างนี้นะครับ นี่ก็ข้อหนึ่ง ก็จะว่าถ้าเกิดว่า ล็อกแล้วก็ตัว ตัวนี้มาคูณกันนะครับ แล้วก็จะเอาสามารถนำมาบวกกันได้ สามารถแยกออกมาเป็นในรูปอยู่ในรูปบวกได้ ก็จะเป็น log n ฐาน a บวกกับ log m ฐาน a นะครับ แล้วก็ ข้อที่สอง ถ้าคูณกันนำมาบวก แต่เราถ้าหารกันล่ะ หารกันก็คือ นำมันมาลบกันครับผม นะครับก็จะเป็นแบบว่าถ้าเกิดคูณนำมาบวกแต่ถ้าหารกันนำมาลบ กฎข้อต่อไปนะครับ เราก็จะนำแต่กฎที่ใช้บ่อยๆมานะครับผม เพราะถ้าเกิดว่านำเสนอทั้งหมดเลยดูถ้าเวลาน่าจะไม่พอ ก็นี่ครับผมถ้าเกิดว่ามันเป็น ไอ้ ล็อกของตัวนี้นะครับมันมีกำลังอยู่ สมมติตัวนี้ครับกำลัง m นะครับผม เราก็จะสามารถย้าย m มาคูณข้างหน้าแทนได้ ก็จะกลายเป็น m log n ฐาน a เนี่ยครับเราย้ายกำลังนี้มาแต่ถ้าย้ายมาเราก็สามารถย้ายกลับไปได้ย้ายกลับก็จะเป็นรูปเดิมอย่างนี้ ครับผม ต่อไปนะครับ ก็ข้อสี่ก็จะเป็น log m n อย่างนี้นะผมเราก็สามารถจะแยกให้มันเป็น เศษส่วนได้โดยที่เราจะสามารถเอาฐานไปอะไรก็ได้ก็จะกลายเป็น log m ฐาน a ส่วนด้วย log n ฐาน a นะครับ โดยที่เราสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอา a เป็นตัวอะไรก็ได้ เอาเลขนี้มาไว้ข้างหน้าเอา เอาเลขฐานมาไว้เป็นเป็นตัวส่วนครับผม นะครับ ก็ต่อไปนะครับผม ก็จะเป็นกฎที่ว่า log ของ หนึ่งฐาน a ทั้งนี้นะครับมันก็จะได้เท่ากับศูนย์ ข้อหก log ของ a ฐาน a นะครับถ้า ตัว log กับตัวฐานเหมือนกัน ไม่ว่าไงก็จะได้ค่าเท่ากับหนึ่งเสมอครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
Ratchanan Srirattanamet ครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึง Logarithm ฐานสามัญครับผม Logarithm ฐานสามัญ นะครับ Logarithm ฐานสามัญคือ log ฐานสิบครับ ซึ่ง เวลาเราเขียนเนี่ยเราจะตัดสิบออกนะครับ เราไม่พูดแล้วเราจะเหลือแค่ log n นะครับ ซึ่ง ซึ่งเสร็จทีนี้ครับ ถ้าหากทุกคนยังจำได้ในเรื่องของสัญญากรวิทยาศาสตร์เนี่ย เราสามารถเขียน เราสามารถเขียน n ให้อยู่ในรูป n ศูนย์คูณสิบยกกำลัง n ซึ่ง เลขตัวนี้ครับนะเราจะ เราจะอยู่ในช่วงระหว่าง คือมากกว่าหนึ่งนะฮะ เดี๋ยว แต่ว่าน้อยกว่า สิบ นะครับ ซึ่ง ถ้าหากเราต้องการหาล็อกฐาน n นะครับ มันก็จะได้เป็น และจากสมบัติที่ว่าเราเพิ่งเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็จะได้เป็น log ของ n ศูนย์บวกกับ อุ้ย log ของ สิบ ยกกำลัง n นะครับ แล้วเราก็จะถีบ สิบ มาไว้ข้างหน้านะครับ นะเมื่อ เมื่อเราถีบ สิบ มาไว้ข้างหน้าเนี่ย ข้างหลัง ตรงนี้มันเป็น สิบ ตรงนี้ฐาน สิบ ใช่ไหมครับ ก็จะเหลือ หนึ่ง มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ฮะ ซึ่งตัวเลขตัวนี้นะครับ มันคือ mantissa ซึ่งเราจะหาได้โดยการเปิดตารางส่วนตัวนี้คือค่า characteristic ครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาพูดถึง Logarithm ธรรมชาติ ซึ่ง Logarithm ธรรมชาตินั้นคือ Logarithm ฐาน e ครับ ซึ่ง Logarithm ฐาน e นั้น เวลาที่เราจะหาเราจะใช้สมบัติที่เราเพิ่งจะใช้รู้ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันคือ log n ฐาน สิบ ส่วนด้วย log e ฐาน สิบ นะครับ ซึ่ง e เนี่ยเราจะมีค่าประมาณ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด และค่า log e ก็จะมีค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่สามสี่ นะครับ ซึ่งส่วน log n นั้นเราสามารถเปิดตารางดูได้ ซึ่งจากการคำนวณนะครับ เราก็จะพบว่า log log n ฐาน e ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสาม ขออภัยครับ สองจุดสามศูนย์สองหก คูณกับ log n ครับ log log ฐานธรรมชาติ ขออภัยครับ log ฐาน e นั้นสามารถแทนได้ด้วย ln n ครับ เอาละครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงสมการ exponential และ logarithm นะครับ ซึ่งเราจะอาศัยสมบัติของทั้งฟังก์ชัน exponential และ logarithm ที่ว่า เพราะว่าทั้งฟังก์ชัน exponential และ logarithm นะครับ เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง ฉะนั้นถ้าหาก a ยกกำลัง x หนึ่ง เท่ากับ a ยกกำลัง x สอง เราจะได้ว่า x หนึ่ง ก็จะเท่ากับ x สอง ด้วยครับ ส่วน Logarithm นั้นก็เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าหากว่า log x หนึ่ง ฐาน a เท่ากับ log x สอง ฐาน a เราจะได้ว่า x หนึ่ง ก็เท่ากับ x สอง เหมือนกันครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในการที่ว่าเราจะเอามาเปรียบเทียบกันได้ ค่า a เราจะต้องเท่ากัน ฉะนั้นเนี่ยในการแก้สมการ exponential และสมการ logarithm สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ว่าเราจำเป็นที่ว่าจะต้องทำนั้น นั่นก็คือการพยายามทำให้ฐานของเราเท่ากันนั่นเองครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงอสมการ exponential และ logarithm ซึ่งเราจะใช้สมบัติของฟังก์ชัน exponential และ logarithm นะครับ ถ้าหาก a เรา มากกว่า ศูนย์ แต่น้อยกว่า หนึ่ง นะครับ นะครับ ฟังก์ชัน exponential นั้นจะเป็นฟังก์ชันลด ซึ่งถ้าหาก a ยกกำลัง x หนึ่ง น้อยกว่า a ยกกำลัง x สอง นะครับ เราจะได้ว่า x หนึ่ง จะมากกว่า x สอง นะครับ แต่ในกรณีที่ a เรามากกว่า หนึ่ง นะครับ ฟังก์ชัน exponential มันจะกลายเป็นฟังก์ชันเพิ่มครับ
รีบจบรีบจบ
โดยที่ถ้า ถ้า a ยกกำลัง x หนึ่ง น้อยกว่า a ยกกำลัง x สอง แล้ว x หนึ่ง มันก็จะน้อยกว่า x สอง ด้วยครับ
รีบพูดเลย
ส่วน log นั้นก็เช่นเดียวกันครับ ซึ่งถ้าหาก a อยู่อยู่ในช่วง ศูนย์ถึงหนึ่ง นะครับ เราก็จะได้ว่าถ้า ถ้า log x หนึ่ง ฐาน a น้อยกว่า log x สอง ฐาน a เราก็จะได้ว่า x หนึ่ง จะมากกว่า x สอง นะครับ แต่ถ้าหาก a มากกว่า หนึ่ง นั้น เราจะได้ว่า log x หนึ่ง ฐาน ถ้า ถ้า log x หนึ่ง ฐาน a น้อยกว่า log x สอง ฐาน a นะครับ x หนึ่ง ก็จะน้อยกว่า x สอง ครับ แต่สำหรับ Logarithm นะครับ เราจะมีข้อที่ควรระวัง เนื่องจากว่าฟังก์ชัน Logarithm นั้นเป็นฟังก์ชัน คือคือหลัง log อะครับมันจะต้องมันจะต้องเป็น r บวกนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นก็คือ ก็คือ x หนึ่ง มากกว่า ศูนย์ และ x สอง มากกว่า ศูนย์ ครับ
จบ